วันนี้เวลา 17:54 นาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จลง ณ ศาลาดุสิดาลัย สวนจิตรลดาพระราชวังดุสิต พระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้พลเอกเฉลิมพลศรีสวัสดิ์ผู้บัญชาการทหารสูงสุดนำผู้สำเร็จการศึกษาจากโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าโรงเรียนนายเรือโรงเรียนนายเรืออากาศนวมินทกษัตริยาธิราชและสถาบันการศึกษาทางทหารต่างประเทศประจำปีการศึกษา 2563 เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับพระราชทานกระบี่และปริญญาบัตรและผู้สำเร็จการศึกษาจากวิทยาลัยแพทยศาสตร์พระมงกุฎเกล้าประจำปีการศึกษา 2563 เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับพระราชทานกระบี่รวม 361 ราย ในการนี้พระราชทานพระบรมราโชวาทแก่ผู้สำเร็จการศึกษาเพื่อเป็นแนวทางในการปฏิบัติตนปฏิบัติงานก่อเกิดประโยชน์แก่ตนเองและประเทศชาติ
ท่านทั้งหลายได้ผ่านการฝึกและศึกษา ตามหลักสูตรของโรงเรียนทหารเหล่านี้ มาด้วยดี นับว่าเป็นความสำเร็จ ขั้นหนึ่งแล้ว ต่อไป ภายหน้าแต่ละคนย่อมปรารถนาความสำเร็จที่สูงขึ้นไปอีก คือความสำเร็จในการปฏิบัติหน้าที่ ในฐานะ นายทหารของกองทัพไทย การจะสร้างสรรค์ความสำเร็จดังกล่าวนั้น มีปัจจัยที่สำคัญอย่างหนึ่งคือ ทัศนะที่กว้างขวางทันการทันโลก ทุกคนจึงต้องพยายามเสริมสร้างทัศนะของตน ด้วยการศึกษา หาความรู้เพิ่มเติมอยู่เสมอ พร้อมทั้งติดตามความก้าวหน้าของวิชาการ และเรื่องราวเหตุการณ์ต่างๆและฝึกนำความรู้มาประยุกต์ใช้ ให้เหมาะสมกับงานและสถานการณ์ แต่ละคนก็จะมีความสำเร็จในการปฏิบัติหน้าที่ อันจะอำนวยประโยชน์ทั้งแก่ตนแก่งาน และแก่ประเทศชาติอย่างสมบูรณ์